สวัสดีครับคุณผู้ชมเจอครับ <coughs> พ่อใหญ่อ้วนกับลูกชายชาวนาเหมือนเช่นเคยครับผม วันนี้เราก็มีแปลงที่มารีวิวให้รับชมเหมือนเช่นเคยครับ ไปรายละเอียดอยู่กับพ่อใหญ่อ้วนครับผมครับกล้องมาหาพ่อใหญ่อ้วนครับ สวัสดีครับพ่อใหญ่อ้วน
ครับสวัสดีครับผมพบกับผู้ใหญ่อ้วนกับลูกชายชาวนาอีกแล้วนะครับผม
ครับผม
วันนี้พามารีวิวที่สวยๆอีกหนึ่งแปลงครับสองแปลงครับเป็นแปลงใหญ่ครับผม
ครับ
ครับผมมารีวิวใหม่นะครับราคาใหม่ครับผม
ครับ
ราคาลดลงมาอีกเยอะเลยครับครับผม
ครับ ตอนแรกนี่เขา <coughs> แบ่งขายเนาะตอนนี้เขาเหมายกแปลงเลย
สองแปลงก็ได้หรือแปลงหนึ่งก็ได้ครับแปลงละ11ไร่กว่าครับ
อ๋อ ครับผม
รวมทั้งหมด23ไร่ครับแบ่งครึ่งก็ได้ครับ
23 ไร่ ครับ
มี2โฉนดนะครับ
ครับผม
ครับผมเจ้าของเดียวกัน
ครับ
ครับผม
แปลงหน้าเรานี่เนาะใหญ่อ้วนเนาะ
ใช่ครับผมที่สวยๆเลยครับนี่ สวยๆนะครับ
นี่ครับ
โอ้ไปจนสุดนู่นนะครับ
ติดถนนยาวๆเลยเนาะ
ครับผม หน้ากว้างเกือบ300 เมตรครับ
ครับผม
เหมาะสำหรับซื้อไว้เก็งกำไรหรือว่าซื้อไว้ทำบ้านจัดสรรทำโรงงานทำโกดังได้นะครับ
ครับ
ที่ติดไฟฟ้าน้ำประปาถนนคอนกรีตครับผม
ครับผม
ครับผมที่แปลงนี้ ห่างจาก ตลาดสดเทศบาลนะครับเนาะ
ครับ
ขามทะเลสอ
ครับ
อยู่ประมาณ1 กิโลเมตรนะครับเนาะ1 กิโลเมตร
ครับผม ครับ
ห่างจากประปาส่วนภูมิภาคอยู่ประมาณ500 เมตรครับผม
ครับ
แต่ว่าอันนี้ใช้ประปาหมู่บ้านครับผม
ครับ
ที่แปลงนี้สวยงามมากห่างจากอำเภอประมาณ 1.5 กิโลนะครับผมอำเภอขามทะเลสอโรงพยาบาลขามทะเลสอครับผมที่เราไปทางนี้นะครับ
ครับผม ครับ
ส่วนในทางนี้นะครับทางนี้ออกร่วมกันกับถนนสายฉ
ครับ
290 กับM6 นะครับ M6 เข้าได้เลยครับ
มอเตอร์เวย์เนาะ ครับผม
มอเตอร์เวย์ครับผมประมาณ
ครับ
1.8 กิโลครับผม
ครับ
เข้าออกได้สะดวกเลยครับ
ครับ
ทางเส้นนี้ไฟฟ้า3เฟสผ่านไฟฟ้า3เฟสผ่าน หน้าแปลงเราเลยครับผม
ครับ
ประปามีเรียบร้อยมีสวยงามมากครับหน้ากว้างๆประมาณเกือบ300 เมตรครับผม
ครับผม
ที่แปลงนี้อยู่ในอำเภอขามทะเลสอนะครับอยู่ที่ในเขตหมู่ 6บ้านโคกสะออนตำบลขามทะเลสออำเภอขามทะเลสอครับ
จังหวัดนครราชสีมาเนาะเรียกว่าเนาะ
ใช่ครับผมจังหวัดนครราชสีมาครับผม
ครับ
สวยๆเลยครับหน้ากว้าง
ครับ
กว้างยาวๆใหญ่ๆเลยครับที่แปลงนี้ก็ต่ำกว่าถนนเล็กน้อยนะครับไม่ได้ต่ำมาก
เดี๋ยวผม ครับ
ครับผมเดี๋ยวจะพาดูรูปแปลงนะครับ
ครับผม ครับ
ดูรูปแปลง
ครับ
พาเดินดูกันยาวๆเลยครับวันนี้อากาศดีมากเลยครับ
ครับผม
ครับผม มา พาดูแปลงครับ
ไปครับ นี่ครับแปลงหน้าเรานี่ครับ หน้ากว้างยาวเลยนะครับ
จากเสาไฟฟ้านู่นนะครับไฟฟ้าคู่
จากเสาไฟเสานี้ครับ เสานู้นครับเนี่ยเสาคู่กัน ปึ๊บ ยาวมานี่ครับ นั่นก็จะเป็นบ้านเรือนนะครับ ยาวมา ยาวตามถนนคอนกรีตมาเลยครับ ยาวไป กว้างหน้ายาวกว้างมากเรียกว่าเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็ลึกด้วยนะครับเพราะว่าที่มัน
ครับ
ที่กว้างครับ
ครับ
กว้าง ไปจนสุดนั่นนะสุดบ้านขอบบ้านไปต้นตาลไอ้ต้นมะพร้าวนั่นนะครับ
โอ้นู่นเนาะ
เขต ครับผมเขตต้นมะพร้าวแล้วก็เขตต้นสักต้นยูคานั่นนะครับ
ครับ
ขอบรั้วตรงบ้านคนตรงนั้นนะครับ
ครับ
ถือว่าอยู่ใน กึ่งชุมชนนะครับผม
ครับผม
บ้านเรือนของเขต บ้านหมู่6
ครับ ก็ เลยไปอีกนิดหนึ่งก็เป็นชุมชนเนาะเรียกว่าเนาะ
ใช่ครับ ตอนนั้นเรามารีวิวไปครั้งหนึ่งแล้วครับ
ครับ
แปลงนู้นครับแปลง11ไร่1งาน
ครับผม
ทีนี้รวมเลยครับจะยกแปลงเลยก็ได้นะครับ
ครับ
เพิ่มอีก11ไร่2งานกว่ารวมแล้ว23ไร่ครับ
ครับผม นี่ครับ
ครับผม
ด้านขวามือพระเอกวันครับ
ถ้าเรื่องทำเกษตรนะแปลงนี้ทำได้ทั้งปีนะครับ
ครับ
ทำได้ทั้งปีเลยครับเขต ตำบลขามทะเลสอเขตทางตำบลขามทะเลสอเนี่ยทำแปลงเกษตรได้ทั้งปีเลยครับ
ครับผม
ครับ
นี่เราเดินมานี่ประมาณกี่เสาไฟเนาะวันนี้
<laughs> อันนี้น่าจะอยู่2 6แล้วครับจะเข้า7ครับ
โอ้
ระยะเสาไฟหนึ่งก็อยู่ประมาณ25เมตรครับ
ครับ ทั้งหมดนี่ถ้านับเสาไฟนี่ก็ประมาณ
11เสาครับ
11
ครับผม
เสาไฟครับ
ครับผม เกือบ300เมตรนะครับ
ครับ นี่ครับ
เดี๋ยวจะวัดให้ดูอีกทีนะครับว่าหน้ากว้างเท่าไหร่เชิงลึกเท่าไหร่ครับผมข้างหลังเท่าไหร่
ครับผม
เดี๋ยวจะแปะลงไปในใต้ลิงก์ให้นะครับ
ครับ นู่นแหละยาวไปถึงนู่นนะครับบ้านหลัง เห็นบ้านหลังนู่นครับเป็นทิวต้นไม้ไปนู่นครับ
ที่แปลงนี้ห่างจากหมู่บ้านจัดสรรของ เสียอะไรนะที่นั่นแหะอยู่ประมาณ800เมตรนะครับเนาะประมาณกิโลนึงครับ
ครับ ครับผม
ครับผม ที่ทำบ้านจัดสรรที่แปลงนี้เหมาะกับ ซื้อไว้เก็งกำไรนะครับหรือว่าทำบ้านจัดสรร
ครับ
ครับผมแปลงใหญ่เลยครับทำบ้านจัดสรร อีกสักปีครึ่งปีนี้ครับที่แถวนี้ แรงแน่นอนครับผม
ครับผม
เพราะว่าฝั่งทางนู้นเนาะฝั่งทางนู้นเริ่มเยอะแล้วครับฝั่งทางหนองคูครับ
ครับ
สวยๆนะครับ เอาทางนี้ไหม
เอาทางนู้น นู่นนะครับ
ไปดูนู่นไหมล่ะไปถึงนู่นไหมหรือว่าจะจบตรงนี้กันแล้วก็เดินไป
เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ระหว่างกลางเนาะ ระหว่าง
แล้วตรงนี้คือระหว่างเชื่อมต่อของแปลงครับ
ครับ
นี่11ไร่2งานฝั่งทางนู้น11ไร่1งานคือฝั่งทางนี้ครับ
ครับ
ระหว่างที่เราเคยจับไว้คืออยู่เสาไฟต้นนี้ครับเขตของฝั่ง11ไร่1งานอยู่ฝั่งทางนี้ครับผมแต่รวมแล้ว23ไร่แปลงนี้เลย
อ๋อ ครับ โอ้23 ไร่
ครับผม
เราบอกตรงนี้เลยก็ได้เนาะ
หยุดกล้อง
ว่า
หยุดกล้อง
มาครับ
ครับผม
แล้วเราจะมาบอกราคานะครับ
ใช่ครับ ที่แปลงเนี้ยแปลงหนึ่ง11 ไร่1 งานกว่ากับแปลงนี้12 ไร่12 ไร่1 งาน11 ไร่2 งานครับผมรวมแล้วก็23 ไร่แต่ช่วงรอยต่อของระหว่างแปลงอยู่ช่วงเสาไฟฟ้านี่ครับ
ครับ
จะซื้อแปลงเดียวก็ได้นะครับซื้อแปลงเดียวก่อนหรือว่าจะซื้อทีเดียวเลยก็ได้ครับผม
ครับ
แปลงนี้รวมทั้งหมด23 ไร่ครับ
ครับ ราคาก็ไม่แรงเนาะพี่วันเนาะ
ราคาก็ไม่แรงนะครับแต่ว่าแปลงนี้อยู่ที่ณตรงไหนเราบอกแล้วเนาะเมื่อกี้นี้ครับผม
ครับ ครับ
ครับผมราคา ที่แปลงนี้ ขายไร่ละครับผม ไร่ละ650,000
ครับ
ครับผม ผู้ซื้อผู้ขายโอนคนละครึ่งนะครับ
ครับผม
ครับผมแต่ก็สามารถต่อรองได้แหละครับเจ้าของก็ซิบบอกอยู่ครับว่าสามารถต่อรองได้ครับผม
ครับ ครับ
ถ้าทุนท่านใดสนจิตสนใจนะครับผม จะซื้อไว้เก็งกำไรหรือว่าไว้ทำบ้านจัดสรรในอนาคตนะครับ
ครับ
สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ผู้ใหญ่อ้วนโดยตรงเลยนะครับ
ครับเบอร์ไหนเนาะ
096-046-6219 ครับผม
ครับแล้วก็อีกหนึ่งเบอร์นะครับของลูกชายชาวนานะครับ0610211214นะครับ
อีกหนึ่งเบอร์
แล้วเราก็มีช่องทางให้รับชมกันด้วยนะครับผม
รับทางรับชมช่องทาง รีวิวดูที่สวยๆของลูกชายชาวนากับผู้ใหญ่อ้วนนะครับ
ครับ
ได้ที่ เพจรีวิวบ้านที่ดินผู้ใหญ่อ้วนกับลูกชายชาวนา
ครับ
และซื้อขายที่ดินทั่วๆไปครับผม
ครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับ <coughs> ก็คือเพจ ลูกชายชาวนาพาเพลินนะครับแล้วก็เพจปลูปะนะครับ
ช่อง YouTube ลูกชายชาวนาพาเพลินครับผม
แล้วก็ อีกหนึ่งช่องครับเป็นช่อง YouTube ครับผม ชื่อช่องลูกชายชาวนาพาเพลินนะครับ ก็เข้าไปดูเราสองคนรีวิวที่ดินที่ตัวให้รับชมกันนะครับ วันนี้เอกสารครบถ้วน
ผู้ใหญ่อ้วนกับลูกชายชาวนาขอลาไปก่อนนะครับครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ เดี๋ยวพาไปดูจุดแปลงนะครับเนาะ
ไปแล้วผ มพาไปดู
ขอบแปลง
ขอบแปลงด้านนู้นครับ เดินไปไกลกัน นี่ครับ ยาวไปเลย ที่ถนนคอนกรีตยาวไปเลยครับพี่น้อง นะครับจะถึงบ้านหลัง เขต ถึงบ้านหลังนู้น อีกสองเสาไฟนะครับ แหล่งที่สวยๆครับผม เดินมาให้ ดูเขตแนวเขตเลยครับ นี่ครับถึงเสาไฟนี่ครับคุณผู้ชม นี่ครับแนวเขตอยู่นี่ครับ อันนี้ก็เป็นบ้านเขา นี่แนวเขตไปนี่ครับ ปื๊ดไปโน่น อันนี้เป็นด้านหน้าครับด้านหน้านี้ ยาว กว้างมากครับด้านหน้า เดี๋ยวผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ